สรุปผลฮานอยประจำงวดวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮานอยพิเศษ รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ฮานอยปกติ รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก สี่ เก้า สี่ เก้า รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก สาม สี่ หก สาม สี่ หก ฮานอย VIP รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก ห้า หก ห้า หก รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด หก ศูนย์ นี่ก็เป็นผลหวยสามฮานอยงวดวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านถูกรางวัลและเฮงๆรวยๆกันทุกคน และอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามผลการออกรางวัลในงวดถัดไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ